เรานี่เริ่มโครงการที่เขาต้อง
ว่าคุณแม่พูดอะไร
วันเกิดน้องสาวค่ะ
ขึ้น
วันนี้
น้องสาวคนนี้
วันนี้ทำไมวันหยุดของ
อัชราจง
จริงๆ
เขาเลย
จำเริญค่ะ
แล้วต้องที่เจ้าวาดนี่เรื่องคนเดียว
ก็เลยนิมนต์
วันนี้วันอาทิตย์เหรอ
เพราะเมื่อก่อน
พระคุณเจ้า
ที่นู่นอ่ะ
มีอยู่ที่ท่านเคยทำ
อ๋อ
เตาอบเล็กๆอ่ะเตาอบเล็กที่ตอนคนป่วยนอนอยู่เจ้าวาดก็ไม่เห็น
มาทำสังฆทาน อันนี้ก็คือสวนของบ้านมนเทียรทองค่ะ ค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อย ไปเรื่อยๆมะกอกกำลังออกลูกค่ะมะกอกฝรั่ง
แค่เรื่องการศึกษาที่ว่า
ออกผลแต่ว่าผลไม่ใหญ่อะค่ะ ก็พวก พันไม้ ไม้ใบ มาชมต้นพริกขี้หนูกัน เขาชอบน่าจะชอบรำไรรำไรอย่างเงี้ยค่ะ แตกเป็นพุ่มใหญ่โตเลย
หมดไปแล้วของท่านหมดแล้ว
ไม้งาม
เที่ยวพาท่านชมสวน
ไม่ได้แม่ชีพาพระชมสวนที่นี่
วันเกิดได้ก็ทำ
อันนี้แบบจัดมุมใหม่อะค่ะ
อะไรนะ หมูกระทะ
โอ้สวยมากเลยครับ
อะไรพวกนี้
คราวที่แล้วนี่ไม่เคยโอ้เข้ามา
แล้วก็ให้ป้าอ้อม น้าโอมมา
มีนี่ด้วยครับนี่ผักสวนครัว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ขี้หนูนี่
น่าจะปลูกกันเยอะ
อันนี้
แม่ชีเพื่อนแม่ชีเขาให้มา
ปลูกกันเยอะหลายๆต้น
เขาปลูกเองเขาก็เลยให้มาที่บ้าน
เดี๋ยวโตขึ้นแล้วก็แบ่งขยายได้ครับเนี่ย
ค่ะเขาปลูกไว้ตั้งเป็นร้อยต้นได้มั้งคะ
เอามาอีก
แล้วเขาก็เลยให้มาที่บ้าน
โอ้ตัวใหญ่มากตะเข็บ
<laughs>
เนี่ยอุดมสมบูรณ์เขาบอกตะเข็บที่ไหนมี
โอ้โห
ที่น่าจะสมบูรณ์
เยอะไปหมดเลยลุงลังเต็มวัดเลยที่วัด
นี่
นี่
เดินกันเยอะแยะไปหมดเลย
นี่
ต้องคุยกับเขาบอกว่าอยู่ที่ที่หนูอยู่นะ
ตะวันคม อันนี้
อยากได้อะไรก็บอกมา
ต้
อามจะกลับ
นเนี้ยต้นพริกต้นเนี้ย
จะมาเมื่อไหร่
ตัดไปกองเบลเลอร์เลยยังอยู่เลย
อันนี้ต้นอะไรสวยดี
ผมแซดนะเธอ
ต้นตั้มพรมเปอร์เซียเนี่ย
อามเขาว่าไงนะตาม
พรมเปอร์เซียตั้ม
ไม่ใช่ผมมั่งหนามเปอร์เซียน่ะ
ตั้ม ท่านถามว่าต้นอะไร
ฮะ
เปอร์เซีย
คุยคุณพ่ออยากคุยด้วยลูก
แล้ว
ต้นเปอร์เซียเก๋งจีนเก๋งจีน
นี่เหรอ
เป็นเก๋งจีนชนิดหนึ่ง
เก๋งจีน
น่าไม่มีเวลาดูแลมัน
เอายกไปให้ท่านด้วยกระถางหนึ่ง
ต้นที่แล้วยังอยู่เลย
นี่ของขวัญวันเกิด
โอ้นี่นะครับต้นส้มต้นอะไรมะกรูด
มะกรูดจ้ะค่ะ
ปลูกได้2 วันเนี่ยเขาออก
เป็นของขวัญวันเกิดของน้องสาว
ออกหมดแล้วเหรอ
ไอ้ยอดแล้ว
อ๋อแตกยอดอ่อนแล้ว
เป็นแบบ สมบูรณ์มาก ก็ สะระแหน่
แกอย่างเงี้ยแล้ว
เนี่ยต้นเนี้ย
ไม่เป็นไรอ่ะเงินของเขา
ต้ นพริกตัดไปเป็นกองเบลเลอร์เลยยัง มี งามมากต้นนั้น
แล้วปีนี้
คุณพ่อคุย
มา ไปทั่วหลัง
เอามาใกล้ๆ
แล้ว ปีหน้าจะกลับมาตอนไหนจ้า
จริงๆจริงๆเขาตัดขายแบบกิ่งเล็กๆเท่านี้
ฮะ ต้องมาทำให้ขับขี่นะ
300-400
ใช่ครับก็ว่ากันแหละแล้วนั่นทำเป็น
จะได้มาป่ะ
พืชเศรษฐกิจได้พูดถึงนะ
โอ้หมดปีหน้า
ก็ไม่เอา
หมดพฤศจิกาปีหน้า
จริง
ก็ลองทำดูฝากร้านค้าขายแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์เข้าไป
ฮะ
ต้นพริกต้นนั้นนะคะ เขาขึ้นมาจนกระทั่งต้นมะกรูดตายอ่ะ
อ๋อ
เขาบังคลุมต้นมะกรูดหมดเลย
เมษานี่อาร์มจะมาใช่ไหม
นี่แพ็คพริกแมวเหรอ
ไม่ค่ะ
พริกสวนค่ะ
สวนหอมด้วยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรก็แล้วแต่
พริกขี้หนูสวนพริกหอม
เนี่ยก็เลยพริกแมวที่เรา
ก็มาเมื่อไหร่ก็คือมันทำก่อนล่วงหน้าได้ทำก่อนล่วงหน้า6
ต้นสูงมากพริกแมวอ่ะ
เดือนก่อนล่วงหน้า6 เดือน
แมวจะต้นสูง
สูงครับ
แต่นี่
อ่า
พริกขี้หนูสวนแบบโยนโยน
เดี๋ยว แมวเขาอะไรเม็ดจะขาวๆเลย
ไม่ได้ได้อยู่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวจะมาค่ะพริกกะเหรี่ยงคือ
เมษาก็ได้ ถ้ามาได้นะ
ขาวแม่เขาเห็น
คนที่ปลูกต้นพริกเนี่ยค่ะเขาให้มาแต่อ้อยไม่เอามาเขาก็ยั่วอย่างไรเขาบอกว่า
โอเคไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหรอก เราจะอาจจะบับเมษาก็ได้ก็มานะ
เออฉันไม่ได้พูดเล่นนะฉันพูดจริงว่าฉันให้ก็เลยเดี๋ยวจะไปรับมาละ
ไปเที่ยวเที่ยวกัน
สีขาว
เนี่ยเห็น
โอเค
ไปเห็นที่สวนนงนุชอะครับเขาก็ทำชำเนี่ยขายครับ
ค่ะ
กระถางละ
อ๋อ
30-40 กระถาง
ทำไมต้องลาออกเลย
ค่ะใช่
ขาย
ต้นน้อยๆค่ะแบบนั้นนะคะแบบเล็กๆอย่างนั้น
เออเนี่ยมาเนี่ย
โน่นนแบบอันโน้นค่ะกระถางน้อยๆอย่างนั้นนะ
ไม่รู้ได้งานแล้วเหรอยังไง
โน่นที่อยู่บนชั้นนะคะ ชั้นริมบ้านนะคะกระถางน้อยๆอย่างนั้นน่ะ
มันจะแพงหน่อย
อ๋อ
แต่เราทำเป็นพืชเศรษฐกิจได้ก็
ได้ค่ะ
ไม่รู้คุณพ่อไม่รู้หรอกแล้วแต่อาร์มแล้วกันนะแล้วแต่สะดวก
เห็นว่าเขา อะไรนะ
ก็คุณพ่อก็
ดาราเขาก็ออกมาขาย
มาก็
ค่ะ
คนก็
โอเคดีใจ
คนเอาไว้ไปไว้ที่โต๊ะทำงานได้
ก็ทำงานได้นั่น
<chuckles>